สวัสดีครับพบกับ The AMULE7 นะครับหลังจากห่างหายไปนานนะครับวันนี้อยู่กับเหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อทองสุขนะครับ เป็นของปี62เนาะอายุครบ83ปีนะครับ ทำไมผมถึงเอาเหรียญรุ่นนี้นะครับมาสอนนะครับพวกท่านเพราะว่ามีผู้ประสงค์ไม่ดีนะครับหรือผู้ประสงค์ร้ายนั่นแหละผมจะพูดว่าผู้ประสงค์ไม่ดีทำไมนะครับทำของปลอมออกมานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทำมีความคล้ายเคียงนะครับคล้ายเคียงกับ หลวงพ่อทองสุขรุ่นนี้มากๆเลยซึ่งผมจะมาชี้ตำหนินะครับที่ของปลอมไม่มีทางทำได้หรือเลียนแบบได้และคอมพิวเตอร์ทำตามไม่ได้แน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับดูพิมพ์พระก่อนครับดูหน้าพระก่อนเนาะ โอเคจดจำมาไว้นะครับ หน้าพระนะครับ โอเคด้านหลังนะด้านหลังเป็นยันพระเจ้า5พระองค์นะครับที่ระลึกสร้างหอระฆังนะครับ แล้วก็ด้านล่างเขียนวัดหนองฆ้อแล้วก็ตอกโค้ดนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเนาะ โอเค เป็นอาจจะเป็นเหรียญเนื้อล่างสุดเลยก็ว่าได้นะครับ นี่แต่ความสวยนะครับพุทธคุณนะครับ ไม่ว่าจะเนื้อไหนนะผมบอกเลยว่า เมตตาท่านสูงมากและรุ่นนี้มีประสบการณ์ครับโอเคเรามาเข้าเรื่องการดูพิมพ์ดูตำหนิกันผมล็อกเหรียญก่อนกลัวเหรียญตกอ่ะ จดจำหน้าพระก่อนครับ จดจำหน้าพระก่อนโอเค หน้าพระต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับหน้าพระต้องเป็นแบบนี้ นะครับ โอเคจดจำไว้นะครับ ถ้าเป็นหน้าอื่นนี่เก๊นะ โอเคเรามาดูสังคติต่อโค้ดมินะ โค้ดมิเนี่ยโค้ดยันมิเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นโค้ดประจำตัวหลวงพ่อทองสุขนะครับ นี่นะจดจำโค้ดไว้นะครับ โค้ดต้องคมชัดแบบนี้นะ นี่นะโค้ดเป็นยันมินะครับ ครับต่อไปนะ มาดูพื้นเหรียญครับพื้นเหรียญจะต้องตึงนะครับแล้วก็มีเส้นผมเรียกว่าเส้นสายฝนแล้วกันนะครับเนี่ยจะเป็นเส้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 นลงมานะครับเนี่ยรอบตัวหลวงพ่อเลยนะเนี่ย ดูไกลๆก็จะมีนะครับสังเกตนะครับของปลอมทำได้ไม่ชัดขนาดนี้นะอาจจะทำได้นะครับอาจจะแกะบล็อกมาหรือว่าถอดด้วยคอมพิวเตอร์นะครับจุดต่อไปนะครับที่ผมไม่เคยบอกใคร และของปลอมไม่มีแน่นอน เห็นข้อศอกไหม ข้อศอกหลวงพ่อ เนี่ยครับด้านเป็นมือขวาของหลวงพ่อเนาะ จะมีเส้นแตกออกมานะครับเนี่ยเป็น3เส้นเห็นไหม บางๆคมๆเห็นไหมครับ จุดนี้ต้องมีนะครับ เนี่ยเห็นไหมเส้นแตกออกมา และผมส่องแล้วมีทุกองค์นะครับถ้าไม่มีนะครับแสดงว่าพระของท่าน เก๊นะครับซึ่งของเก๊เนี่ยถอดไม่มีทางถอดติดนะครับ เห็นไหม เส้นคมๆจุดนี้นะจุดนี้นะครับจุดจ่ายตังค์นะ จุดจ่ายตังค์นะครับคมแบบนี้นะครับของปลอมยังคือผมยังไม่เห็นว่าเขาทำได้นะ นี่นะ เส้นนี้นะครับ เนี่ยตรงข้อศอกหลวงพ่อเห็นใช่ไหม เส้นแตกออกมานะครับ โอเค จุดต่อไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาดูกันไหมนะแต่ว่าผมดูนะผมชอบดูนะแล้วก็ เหมือนกับเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ผมมีครับ ผมก็เลยใช้จุดนี้ดูด้วยเนี่ยตรงด้านใต้ฐานโต๊ะนะครับ เห็นไหม จะเป็นเหมือนขอบตัดอะครับเห็นไหม ลักษณะคล้ายๆตัวขอบตัดนะ เนี่ยเป็นฟันเฟืองออกมานะครับ เนี่ยเหมือนขอบตัดเลย เนี่ย ผมว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ควรจะดูนะครับเพราะว่าผมดูแล้วทุกเหรียญมีเหมือนกันหมดนะครับแล้วของเก๊ไม่มีนะครับไม่มีแบบนี้นะ มันจะเหมือนขอบตัดอะครับ เห็นไหมตรงใต้ขาโต๊ะครับ เนี่ยจะมีฟันออกมานะครับ ผมว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ควรพิจารณาด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค จุดตายต่อไปนะครับที่ สวยนะผมถือว่าเป็นตำหนิที่สวยมากนะครับเป็นตำหนิที่สวยมากๆสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ เนี่ยครับ เห็นไหมคุณเห็นอะไรไหมตรงวัดหนองค้อคำว่าหนองค้อเนี่ยเห็นไหม จะมีเส้นแตกนะครับ เส้นแตกเห็นไหมออ่างเห็นไหม งองูเนี่ยไปชน กับออ่างนะครับเนี่ยจะเป็นเส้นแตก3เส้นนะครับ ตรงคำว่าคอเห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆโฟกัสหน่อยเห็นไหม ตรงหัวคอระฆังนะครับชนกับหัวงองูเห็นไหมเส้นแตก เนี่ยแล้วด้านหลังหัวคอระฆังเห็นไหมชนกับหางตัวเองนะครับ ต้องมีนะครับต้องมีนะต้องมีนะ โอ้จุดนี้คือจุดที่ต้องดูเลยนะครับจุดที่พิจารณาเลยนะ ของปลอมทำไม่ได้นะครับของปลอมไม่มีทางทำได้นะครับ เนี่ยคมๆเห็นไหม3เส้น งองูคอระฆังเห็นไหม จุดนี้ต้องดูยังไงก็ต้องดูนะครับจุดนี้ยังไงก็ต้องดู จำไว้นะครับ เห็นไหม จุดนี้ต้องดูจุดนี้ต้องดูครับ โอเค โหแค่นี้ก็จ่ายตังค์ได้แล้วล่ะนะ ดูขอบตัดนะครับจำเบอร์ขอบตัดให้แม่นๆนะขอบตัดเป็นยุคใหม่แล้วนะครับก็ ปกติเนี่ยเหรียญยุคเก่าๆเนี่ย เวลาเขาตัด ทำขอบตัดนะเขาจะตัดขาดเลยซึ่งจะทำให้ร่องรอยการตัดเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหม และขอบตัดของเหรียญยุคใหม่ก็เช่นกันนะครับเห็นไหม นี่ตัวตัด จำเบอร์ตัวตัดไว้นะครับ เห็นไหมเขาจะตัดแบบดีขึ้นนะครับไม่หยาบเหมือนสมัยก่อนไม่หยาบเหมือนสมัยเหมือนเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมครับจะหยาบกว่านี้นะครับอันนี้จะแบบเป็นระเบียบเนี่ยเห็นไหม เห็นตัวตัดไหมจำไว้นะครับถ้าขอบตัดพระของท่านเหมือนของผมนะครับพระท่านแท้เลยนะครับ นี่ เห็นไหม ก็จะตัดเนียบขึ้นนะครับยุคนี้แล้วก็จะดูง่ายขึ้นนะเนี่ย ถ้าตัวตัดของผมนะครับเหมือนกับของท่าน นะครับดูตามกันไปนะพระท่านแท้นะครับดูด้านต่อไป จำเบอร์ดีๆนะ เบอร์ตัวตัด นี่นะครับ เห็นไหมเขาจะตัดเรียบร้อยขึ้น เนี่ยโอ้โหสวยเลยนะครับ แค่นี้ก็จ่ายตังค์ได้แล้วนะถ้าขอบตัดเป็นอย่างนี้นะครับ โหสวยจริงครับสวยจริงสวยจริงสวยจริง สวยเลย สวยเลยครับขอบตัด จุดพิจารณา จุดสุดท้ายเลยนะครับที่ต้องดูนะครับต้องเหมือนกันนะครับ โอเค เห็นไหมเพียงเท่านี้ท่านก็จะมีพระ นะครับแท้ๆอยู่กับตัวท่านนะครับเนี่ยจำ front code ด้วยแต่ front code อ่ะผมมองว่าเลขเราไม่เหมือนกันงั้นเดี๋ยวเผื่อเลข number ของผมเหมือนกับของท่านบ้างนะครับ เนี่ย1422เห็นไหมรวมกันได้9เหรียญนี้สวยนะครับ นะครับจำ front number ไว้เผื่อพระท่านมีโค้ด2โค้ด4โค้ด1นะครับ เนี่ยเห็นไหม จำลักษณะการต่อโค้ดไว้นะครับ นี่ โหแล้วพื้นผิวนี่เป็นเสี้ยนๆเลยนะเป็นเหมือนสายฝนนะครับโอ้อีกจุดหนึ่งนะครับเกือบลืมไปเลยนะแต่จุดนี้ผมว่าผมไม่ค่อยดูนะเพราะว่า ของเก๊มันก็มีผมเห็นของเก๊ทำได้เหมือนกันนะแต่ว่าทำได้ไม่คมนะ เห็นไหมตรงอัวจะมีเส้นแตกนะครับมีทุกเหรียญนะ มีทุกเหรียญ ยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เห็นไหม ตรงอุข้างล่างเห็นไหมครับจะมีเส้นอยู่ในยันเห็นไหม ผมว่ามีทุกเหรียญนะ เนี่ย เส้นแตกออกมาหนึ่งเส้นนะครับ ตรง อุนะครับข้างบนอุเห็นไหม ตรงข้างบนอุ ผมว่าของเกก็ทำได้นะจุดนี้ ผมมี2เหรียญนะครับเหรียญนี้ผมเอามาให้ศึกษานะครับส่วนอีกเหรียญหนึ่งผมเป็นเหรียญกรรมการนะครับ เป็นเหรียญกรรมการชนวนหน้าเงินนะครับสร้างแค่500เหรียญนะเหรียญนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะสร้างประมาณ 5,000 กว่าเหรียญหรือเปล่านะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดขออภัยด้วยนะ นี่กรรมการนะครับ นี่เป็นชนวนหน้าเงินนะครับ ด้านหลังตอกมุทิตา ตำหนิต้องเหมือนกันถูกต้องไหม เรามาดูตำหนิอันเดี๋ยววางเหรียญทองแดงก่อนครับ ตำหนิต้องเหมือนกัน นะ แต่จะส่องยากนิดนึงนะครับเพราะว่าไปเลี่ยมมานะครับเมื่อกี้ผมให้ดูข้อศอกหลวงพ่อ เหรียญนี้ก็ต้องมีนะครับ แต่จะเห็นหรือเปล่าเนาะ นี่เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวผมหาจุดแสงก่อนนะครับส่องยากนิดนึงนี่เห็นไหมข้อศอกหลวงพ่อเห็นไหมครับ ที่ผมให้ดู นะครับ นี่อาจจะดูยากหน่อยเนาะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมต้องมีทุกเหรียญนะครับและก็ที่สำคัญแต่ว่า เหรียญนี้อาจจะดูยากนะเพราะว่าผมเลี่ยมไปผมอยากให้ดู ด้านล่างขาโต๊ะด้วยนะครับเห็นไหมจะเหมือนตัวตัดนะครับ เขาประกบแล้วก็ตบนะ เนี่ยจะเหมือนตัวตัดนะครับ แต่ดูยากจริงดูตรงนี้ดูยากแต่ก็ยังพอดูได้เนาะ เห็นไหม จะคล้ายๆขอบตัดเลย ก็ดูเบอร์ขอบตัดจะดูได้ไหมเนี่ยเลี่ยมมา เนี่ยยังพอดูได้เห็นไหมโอ้โหเบอร์เดียวกันเลย นะครับ ขอบตัดเบอร์เดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะครับแต่อันนี้เป็นเหรียญชนวนนะครับกรรมการหน้าเงิน นี่ด้านหลังตอกมุทิตาเผื่อท่านมีกรรมการนะครับดูโค้ดมุทิตาไว้นะครับ เผื่อท่านมีกรรมการ นี่มุทิตานะ แล้วก็ที่สำคัญเห็นไหมตำหนิ3ขีดเหมือนกันเลยเหมือนกับเหรียญเมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนกับเหรียญเมื่อกี้เลยเห็นไหมหนองค้อ เส้นแตก3เส้นนะครับคมๆมีเหมือนกันเห็นไหม ข้างบนอุมีเหมือนกันแต่ตรงนี้ผมไม่แนะนำให้ดูนะเพราะว่าของเก๊ถอดติดนะครับ แล้วก็พื้นเหรียญเห็นไหมเป็นสายฝนเป็นเส้นเส้นเหมือนกันนะครับโหเหรียญนี้สวยมากนะครับเป็นกรรมการนะ ชนวนหน้าเงินนะครับ จะสร้างน้อยกว่าเหรียญทองแดงเมื่อกี้นะโหแล้วสวยมาก สวยจริงๆครับ รุ่นนี้เป็นเหรียญที่สวยมากโอ้โห สุดยอดดู front number ครับโค้ดเดียวกันกับเมื่อกี้นะครับผมมี2เนาะ เห็นไหม โค้ดเดียวกับเมื่อกี้เลยนะ เดี๋ยวดูเหรียญเมื่อกี้นะครับ โค้ดเดียวกันเลย นี่ดูเหรียญเมื่อกี้ เห็นไหม เลข2เป็นเลขเดียวกันเลยนะครับ จำโค้ดให้แม่นนะครับ จำโค้ดให้แม่น จำโค้ดให้แม่นๆนี่ เลข2เห็นไหมเลข2เลข1ด้วยเห็นไหม ดูไปสักครู่เมื่อกี้ก็คือฟอนต์เดียวกันเลยนะครับฟอนต์ในการต่อโค้ด โอ้เหรียญนี้สวย โอเคครับก็ถ้ายังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องลาไปก่อนเนาะเนี่ย เป็น2เหรียญที่มีเสน่ห์นะครับ คือไม่ว่าจะเนื้อไหนรุ่นไหนนะครับ ของหลวงพ่อทองสุขคือเมตตาท่านสูงนะครับแล้วก็เป็นของที่ พกติดตัวได้นะครับ ใช้คุ้มครองได้เนาะ โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับรายการ The AMULE7 นะครับสวัสดีครับ